สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกครั้งนะครับกับคำหนุนใจดีๆ ผ่านถ้อยคำของพระเจ้านะครับ วันนี้ผมอยากจะมาหนุนใจทุกคนผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้า ในสุภาษิตบทที่ 16 ข้อที่ 3 นะครับ จงมอบงานของเจ้าไว้กับพระยาเวห์ แล้วแผนงานของเจ้าจะได้รับการสถาปนา ผมเชื่อว่าเราแต่ละคนที่นี่เรามีชีวิตที่มีการวางแผน มีการทุ่มเท และไม่ว่าจะเป็นการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวก็ดี เรื่องของอนาคตก็ดี การพัฒนาตัวเองก็ดี หรือแม้แต่การงานก็ตามนะครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยมีการวางแผนไว้อย่างชัดเจน และในการวางแผนเนี่ยเราก็ต้องมีการทุ่มเททำงานใช่ไหมครับ หรือว่าเสียสละบางสิ่งบางอย่าง แต่เราจะมั่นใจได้อย่างไงล่ะครับว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันจะไปถึงความสำเร็จ สิ่งที่สำคัญก็คือในถ้อยคำของพระเจ้านะครับ ได้หนุนใจให้กับเราว่าให้เรามอบทุกการงานของเราไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า แล้วสิ่งเหล่านั้นก็จะได้รับการสถาปนา สิ่งนี้แปลว่าเราไม่ต้องทำอะไรหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ครับ แต่สิ่งนี้หมายถึงว่าเราควรจะให้พระเจ้าเข้ามามีส่วน โดยการเริ่มต้นมอบทุกอย่างไว้กับพระเจ้าก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง แล้วมอบทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร มอบไว้กับพระเจ้า เราทำในส่วนของเรา พระเจ้าก็จะทำในส่วนของพระองค์นะครับ ฉะนั้นขออวยพรแล้วก็หนุนใจทุกคน มอบทุกอย่าง ทุกการงาน ทุกแผนการไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จ พระเจ้าอวยพรนะครับ ไว้พบกันในคลิปวิดีโอหนุนใจดีๆถัดไปครับผม